ไปหาปูปู
ครับ เป็นอะไรครับ
ไปหาปูปูไปหาปูปูไปหาปูปู
มีเพื่อนเล่นครับเพื่อนเล่นอ้าว
ลาดิ
นี่
ทะเลยี่ใจเนี่ยต่อ
อะไร
เจอฟลุกนี่
อะไร
เอ็ด รอกโมอันนี้เนาะ
มีเพื่อนมาหยอกครับไปหามีเพื่อนมาหยอกวันนี้
ไปหา
แต่อีนี่อยู่โกนเกียร์เนาะ
ไปหา
เอออีเม่โอ้ โตนาเล่นเรื่องเต้นู่น พอ นังโกนอันนี้เวียมพอ
อ้าวสู้แล้วสู้แล้ว
เตือนอยู่พอ
พร้อมบวกพร้อมบวก
ราเตือนอยู่นะเรื่องเขาหรือ
พร้อมบวกครับ
เอองงเลย อยู่โกนเวลารถ เย็บยุ่มมาแอะตัวเอง
ตื่นเต้นครับนี่เพื่อนเล่นวันนี้
เออ
มีเพื่อนเล่นมีเพื่อนเล่น
จำไปเลย
กู กวยห้าฟูฟู
พออันนี้โยแม่
กวยห้าฟูฟู
โยแม่เลิงโยโกนเลิง
เฮ้ยเฮ้ย
เออโยโกนเลิงแต่นี่โยแม่โจ้
เฮ้ยเข้ามาสิเข้ามาสิ
นี่พ่ออันนี้
อ้าว
โจ้มาฝึกเงย
โอ้ยโอ้ยคนหลังขึ้นมา
โกรธอ๋อตะเลิดใจพกวานเนี่ย หางจุกตูดหางจุกตูด พร้อมบวกแล้วพร้อมบวกแล้วเอ้า
เจียมันนี่คนก็ไม่เจียเนาะนี่
ไปไม่เป็นไปไม่เป็น โดนรุมครับ โดนรุมครับ2 รุม 1ดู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 
ยังพ่อเด็กกันเนาะไตร ตรงนี้ไม่ได้เนาะไตร
เฮ้ย
นี่เด็กไตรปุ๊บ
เฮ้ย เฮ้ยเอ้า
อย่าไปเฮ็ดบ้านละมันสยาม
นี่
อย่าไปหยอกมัน
เฮ้ย ไปมุดแล้วไปมุดแล้วเอ้า ทำยังไงดีทำยังไงดี
เวียนี่เนาะ
ทำยังไงดี ทำไงดี
มันแท้บูดแท้ มันบ่อยมันบูดแท้
หนึ่งสองไป
การเกา
เด็กเดินบางอย่างในปีไงนี่เอง
ติ้งนังติ้งนี่ตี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 
ลาลาลาน้ำมาตั้งพี่มาตั้งพี่
น้ำอะไรติ้งโมบิส
เฮ้ย
เปิดกี่ซี่ลงวัดโนปีเกือบเลยปีราม
ตื่นเต้นครับมีคนมาหยอก
เต็ม
มีเพื่อนมาเล่นด้วยมีเพื่อนมาเล่นด้วย
ติ้ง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 
วิ่งอยู่นี่แหละ
ผู้สูบยา จ๋า
ว้าย มานี่ มานี่ มานี่กล้วยหอม
ไปแล้วไปแล้วเอา
เด้งชั่วแพงติด
เอา กล้วยหอมหยอกกล้วยหอมบ่
นี่เกิด อยู่คน แจ้งก็เดือนดอลปีใหม่เนาะ
เฮ้ย เฮ้ย
โนมาแค่ดอลปีใหม่เนาะ
เฮ้ย เอาเอาพร้อมบวกแล้ว
ก็อยู่คนแจ้งก็ทำ
ระวังเอามือออกไม่ทันเด้อ
ก็หัวเวียดอลปีใหม่เนาะ
ระวังระวังระวัง ระวัง
ได้ครอกแต่ครอกเราหมูนุ่มแจ้ง
โมโหแล้วโมโหแล้ว
ง่ายเลย แต่คนมุนเวียคนปีคนเวียแค่
ครับ2 รุม 1ครับ2 รุม
ปีเวียเทิงเอง
1 เดี๋ยว
อันนี้ช่วยเฮิน
เอ้ย
เอา ดักจก
ช่วยเวีย
เอ้ย
ពេញทำ ពេញเฮิน
กลัวไหมกลัวไหม
ตึง ไว้
สนุกครับสนุกมีเพื่อนมาหยอกวันนี้ โอ้ลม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  อู้นั่นชนต้นไม้ชนต้นไม้
ผีฟัน
ชนต้นไม้อู้
โอ้โอ้โอ้เจ็บปะเจ็บปะ
ลงแล้วลงแล้ว เอาจะดึงขาจะดึงขาเอา เอา เริ่มโมโหเริ่มโมโห ไม่เหนื่อยครับไม่เหนื่อย
ปล่อยนุ่มเทิงที่ บ้าน ยาน
เอาจริงครับเอาจริง หอมหอมเอาจริงหอมเตลิดแล้วหอมเตลิดแล้วชนต้นไม้อ่ะ ในเสียงกันในเสียงกัน ในเสียงกัน
ยาน ยาน มันยานยักษ์
มานี่ มานี่ถอยหลัง
ยักษ์ขาปี
จุ๊บจุ๊บนี่
เนี่ยมีตังค์ปีเนี่ยมันเสีย
ยักษ์
ความสุขครับความสุขเด็กน้อยมีเพื่อนมาเล่น
บอก
เพื่อนมาเล่นครับ
ตั้มยัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถ่ายคลิป
ตั้มขาปี
ลงละ
วันนี้คนเยอะครับผมวันนี้คนเยอะตื่นเต้น
บ่ต้องยานหรอกนะตั้ม
เต้น ฮึบฮึบเบรก
นะ ไม่ฟัง
เหนื่อยแล้วครับเริ่มเหนื่อยแล้วเริ่มเหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้วหาเพิ่มพลังก่อน
เนี่ยอันนี้มี
เล่นที่เผลอเล่นที่เผลอเอาเล่นที่เผลอ
ก็ลูกอ้อยตัว
เล่นที่เผลอเอ้า
ลอยเวียน
เอ้าเล่นที่เผลอ
มา
แล้วแม่เรียกอยู่นู่น
เมียโมติไร
ยักยังไม่อยู่แล้ว
เออเจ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 อ
ยัก
เป็นอะไรพร้อมบวกครับวันนี้
ยักษ์โคราช ยักษ์โคราช
กล้วยห้ามจำฝนกล้วยห้าม
พร้อมบวก
ยักษ์โคราช
จำ กล้วยห้ามจำฝน
ยักษ์โคราช
จับฝน
อาลุงเม่มันมาอย่างอาลุง
เอ้าเรียกเขาเขารู้จักชื่อเลยนะเอ้าเอ้าเอ้า
ลุงเม่
สไลด์ครับผมสไลด์โค้ง
ลุงเม่มาอย่างวะ
ครับวันนี้มาอยู่กับน้องกล้วยหอมครับ
นี่ครับ ไปแล้วครับไปทางนู้นแล้ว
ขึ้นบ่เม่
ฮะ
มันแช่สิ
ยังตัวแม่เพื่อนพอ เดี๋ยวเคยลงไหนชั่วมือแหละแต่มือนี้ไปลงเลยมือนี้ห้วย มือนี้คือรุนแรงเลย
รุนแรงอยู่ไหนโดนมาพอหนาเนาะ
เออดิ
ไปแล้วครับพอพรใจมาหา
ตะปูตะปู
เดี๋ยวโดนลูกสาวจัดการใครดูครับ
เสียงเอาเรื่อยเลย
อ๋อขาหลังขาหลังขาหลัง
เริ่มใหญ่เริ่มอันนี้แล้วไหมนะ
ขาหลัง ระวังเด้อระวังขาหลังเด้อ
เริ่มใหญ่แล้วเริ่มไล่ส้นแล้ว
แต่สานุ่งเนื้อหนังมันดีเนาะตัว
ครับผม
ใช่
หนังนี่
ครับ
เนื้อหนังดีอยู่
แต่ผิดพลาดอยู่ถ้าเขาแม่นเขาใส่ยาบำรุงหลายกว่านี้ที่ดีกว่านี้ จังของผมรุ่นก่อนหนักวะ
เออ
ครับผม
มันมีรุ่นลูกของน้องนะ
เออ
เฮ้ย อืมอืมอืม
สู้เหรอสู้เหรอ
อืม อืม
อยู่นี่ที่คอยก็ยืน
สู้เหรอสู้เหรอ
อารมณ์ค้างครับอารมณ์ค้างนี่ครับผม
เริ่มโตแล้วเริ่มแข็งแรงนะครับ เอ้ยแน่
แฮ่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 
เออ
มันสิยามซาว่า
นี่เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ครับผม
อ๋อนี่โยนให้เขานั่น
เอาแล้ว
เออ
หา
ดีเลย
ครับผมขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม ไปแล้วพร้อมบวกพร้อมบวกเฮ้ย
มันเริ่ม นั่นแหละ
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ครับผม
มันเริ่มแล้วมันสิ